พิพิธภัณฑ์สังหารหมู่นานกิงนะครับ เป็นประวัติศาสตร์ที่อยากจะลืมแต่มันก็ลืมไม่ลงนะครับ
วิ่งปีศาจกำลังมาแล้ว
เพราะว่ามันค่อนข้างหดหู่พอสมควรครับทุกคน
หมายเลขสามแสนเนี่ยคือเป็นจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดในเหตุการณ์ครั้งนั้น โหดร้ายแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ
每十节多少钱？就一个人。十啊？八块，八块，好，八块好， <laughs> 八块钱。
我讲话是呢，呃这
อ่ะอย่าแย่งลูกอย่าแย่งกันครับลุง
这是你吗？
สวัสดีสายวันที่สองจากเมืองหนานจิงมณฑลเจียงซูครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟใต้ดินหยุนจินลู่นะครับ คือวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาในอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว Bucket List ที่ใครมาเที่ยวเมืองหนานจิงต้องมาเลยก็คือ พิพิธภัณฑ์สังหารหมู่นานกิงนะครับ คือหลายคนคงจะทราบนะ ถ้าเกิดพูดถึงเอ่อเมืองหนานจิงหรือนานกิงเนี่ย ก็จะนึกถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหมครับที่ทหารญี่ปุ่นเนี่ยบุกเข้ามา แล้วก็เกิดโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ เรียกได้ว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่ชั่วร้ายที่สุดในมวลมนุษยชาติเลยนะครับ ก็คือการสังหารหมู่นะครับคนจีนตายไปกว่า สามแสน คน เป็นประวัติศาสตร์ที่อยากจะลืมแต่มันก็ลืมไม่ลงนะครับ คือคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพยายามนำเสนออย่างระมัดระวัง แล้วก็จะไม่ลงรายละเอียดอะไรที่มันลึกมากนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะติดเหลืองเอานะ ถ้าเกิดใครอยากศึกษาเพิ่มเติมก็ไป search ในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่หน้าพิพิธภัณฑ์แล้วนะนะครับ อันนั้นเป็นทางเข้านะทุกคน เดี๋ยวผมจองมาในมินิโปรแกรม WeChat นะครับ ค่าเข้าฟรีนะครับทุกคน
เมื่อเราเดินเข้ามาในบริเวณพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราก็จะพบกับบรรยากาศที่ค่อนข้างจะเงียบสงบ แต่ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกสะเทือนใจครับ แล้วด้านหน้าพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็จะมีรูปปั้นที่สื่อถึงความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานของผู้คนในช่วงเวลานั้นด้วยครับ ซึ่งรูปปั้นแต่ละตัวเนี่ยก็จะเขียนความหมายเป็นภาษาอังกฤษและจีนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชาวจีนในสมัยนั้นครับ
บริเวณทางเข้าเขาก็จะมีเป็นรูปปั้นนะครับทุกคนที่แบบบ่งบอกถึงความเจ็บปวดความทุกข์ทรมาน แล้วข้างล่างก็จะมีเขียนเป็นวันเดือนปี แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นนะนี่ครับเรียงเต็มเลยนะครับทุกคนมันจะดูค่อนข้างหดหู่นิดนึงนะครับ บริเวณตรงนี้เขาก็จะมีให้ดอกไม้ขาวฟรีด้วยนะ ต้องไปสแกนใน WeChat เอานะครับ เพื่อเอาไปไว้อาลัยนะครับ คนเยอะมากนะครับตอนนี้ อันนี้เห็นป่ะ เหมือนแบบว่าข้างล่างเขียนว่า Run the devils are coming วิ่งปีศาจกำลังมาแล้ว เป็น รูปปั้น น่าจะเป็นคุณแม่อุ้มลูกเล็กนะครับทุกคน เนี่ยหน้าทางเข้าก็จะเป็นประมาณนี้หมดเลยครับ เป็นแบบเนี่ยเป็นภาพคนกำลังหนีเพื่อเอาชีวิตรอดนะครับ อันนี้ก็เป็น ปีที่เกิดเหตุการณ์นะครับ หนึ่งเก้าสามเจ็ด เดือนธันวาถึง หนึ่งเก้าสามแปด นะครับ ที่ทหารญี่ปุ่นบุกเข้ามา แล้วตอนนี้ก็จะเป็น หมายเลข สามแสนเนี่ย คือเป็นจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดในเหตุการณ์ครั้งนั้น ดูเขาแปลเป็นหลากหลายภาษามากนะ เป็นสิบกว่าภาษานะครับทุกคน เขาก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงรำลึกเหตุการณ์การสูญเสียครั้งนั้นไว้นะครับ ข้างในก็จะมีการจัดนิทรรศการ ซากโครงกระดูกบันทึกต่างๆเต็มเลยนะ บริเวณข้างในเขาก็จะมีการ จัดแสดงนะครับ เป็นภาพบันทึก เอกสารต่างๆนะ หรือว่าเป็นภาพที่แบบว่าชาวตะวันตก สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยถ่ายไว้นะครับ ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง
ส่วนภายในพิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็นหลายโซนครับ ซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยก็จะจัดแสดงข้อมูลและหลักฐานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเอกสารทางประวัติศาสตร์ ภาพถ่ายเหตุการณ์จริง หรือข้าวของเครื่องใช้ของเหยื่อที่ถูกกระทำ และคำให้การของผู้รอดชีวิต นอกจากนี้ก็ยังมีการฉายวิดีโอและภาพยนตร์สารคดีที่บอกเล่าถึงเรื่องราวเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้นด้วยครับ
ผมจะพยายามไม่เจาะลึกอะไรมากแล้วกันนะ เพราะว่ามันค่อนข้างหดหู่พอสมควรครับทุกคน บริเวณตรงนี้เขาก็จะมีเขียนบันทึก คำพูดของผู้รอดชีวิตในเหตุการณ์สังหารหมู่นะครับ เป็นภาษาจีนอังกฤษญี่ปุ่นนะ อย่างเช่นคนนี้เขาบอกว่าครอบครัวเขาโดนสังหารไป เจ็ดคนนะครับ คิดถึงเรื่องนี้ทีไรก็แบบร้องไห้ ไม่หยุดเลย แล้วก็ ร้องไห้จนแบบ ตาพังไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปของชาวต่างชาติชาวตะวันตกนะครับ ที่ อยู่ในสมัยที่ เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับทุกคน แล้วหลายคนก็ได้บันทึกเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์นี้ด้วย
และหนึ่งในโซนที่ผมรู้สึกสะเทือนใจแล้วก็หดหู่มากที่สุดเลยเนี่ยก็คือโซนห้องแสดงกระดูกมนุษย์ครับ ซึ่งเขาก็จะเป็นซากโครงกระดูกของเหยื่อที่ถูกค้นพบจากหลุมศพหมู่ หลักฐานเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งยืนยันถึงความโหดร้ายของสงคราม ที่จะเป็นเครื่องเตือนใจให้โลกไม่ลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ และแน่นอนว่าผมไม่สามารถถ่ายให้ทุกคนดูได้หมดนะ เพราะว่าเขาห้ามถ่ายภาพและวิดีโอครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เมื่อกี้ก็ใช้เวลาเดินอยู่ในพิพิธภัณฑ์ประมาณ สองชั่วโมงครึ่งเลยนะ คือ ก็ ค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ว่าที่ ลุง ตกใจหมดเลย คือเมื่อกี้ที่ผมไม่ได้ถ่ายเนี่ย เพราะว่า มันถ่ายทำค่อนข้างยากครับ มีมีหลายจุดเนี่ยมันเป็น ภาพหรือว่าเนื้อหาค่อนข้างเซนซิทีฟนะ แล้วอีกอย่างคือเขาก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายด้วยนะครับ หลายจุดเลยในพิพิธภัณฑ์ เดี๋ยวเรามานั่งสงบสติอารมณ์ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เมื่อกี้เข้าไปก็ เห็นภาพต่างๆที่เขาจัดแสดงโชว์หรือว่าพวกร่องรอยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจิตตกเหมือนกันนะ พิพิธภัณฑ์เนี่ยมันจะมีหลายจุดที่เขาไม่ให้ถ่ายครับ พอเข้าไปโซนแรกเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบ รูปภาพของเหยื่อผู้เสียชีวิต สามแสน คน แต่ว่าใน ห้องที่จัดแสดงอ่ะเขาไม่ได้มีรูปถึง สามแสน คนนะ แต่ว่าจะเป็นรูปที่แบบว่าติดเรียงเต็มเลย แล้วก็จะมีแบบว่ารายชื่อผู้ที่เป็นเหยื่อเมื่อปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด นะครับที่เกิดเรื่องขึ้นนะ เขาจะมีทั้งภาษาจีน อังกฤษ แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ มีทั้งหมด สาม ภาษานะ แต่ว่าผมแนะนำนะว่าถ้าเกิด เอ่ออยากจะสัมผัสถึงประวัติศาสตร์จริงๆ อยากจะรู้เชิงลึกจริงๆ ก็ต้องมาเองเลยนะครับทุกคน คือเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ผมว่าน่ามาที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะ คือจุดมุ่งหมายสำคัญที่เขาเอ่อสร้างพิพิธภัณฑ์นี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะ เอ่อมาสอนถึงบทเรียนจากประวัติศาสตร์นะครับ โดยหวังว่าจะไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมเช่นนี้ขึ้นอีกในอนาคต ดังนั้นเนี่ยนอกจากการจะเป็นสถานที่รำลึกถึงความเจ็บปวดแล้วเนี่ย มันก็ยังมีหลายๆอย่างที่เป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนตระหนักถึงคุณค่าของสันติภาพครับ ก็จะสังเกตว่ามันจะมีคำว่าเหอผิง หรือว่า peace ซึ่งแปลเป็นไทยว่าสันติภาพเนี่ยเยอะมาก แล้วก็ก่อนออกมาจาก พิพิธภัณฑ์เมื่อกี้ก็จะเป็นหุ่นเป็นตัวแทนแห่งสันติภาพครับ เพื่อแบบว่าสงครามอ่ะมันไม่ ได้มีประโยชน์นะ ไม่มีอะไรดีเลย นะครับ มีแต่การสูญเสีย ดังนั้นเนี่ยมนุษย์โลกของเราเนี่ยควรจะรักษาสันติภาพไว้ จะดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ เอาเป็นว่าก็จะประมาณนี้นะ ผมก็นำเสนอเท่าที่ ทำได้นะครับ ทำได้ดีที่สุดแล้ว เพราะว่าข้างในเนี่ยเขาคุมเข้มมากจริงๆครับทุกคนแบบว่าหลายจุดเลยไม่ให้ถ่ายนะ เราก็ต้องเคารพกฎเขาเนาะ ถ้าไปฝ่าฝืนก็ เออเสียชื่อหมดนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเห็นรถสามล้อตรงนี้เนี่ย ผมว่าจะ นั่งไปสักที่หนึ่งนะเฮ้ยเปลี่ยนโหมดกันครับทุกคน每时间多少钱？就一个人。十啊，八块，八块，好，八块，好。
八块钱
人家跟我讲话是的，呃这，
อ่าอย่าแย่งลูกอย่าแย่งกันครับลุง
你是你吗？
โอเค มีบิดราคากันด้วยนะ ตอนแรกผมนึกว่าเขาเป็นคิวนะ แบบว่าคล้ายๆกับแท็กซี่อ่ะ
他给你走，他给你走半走不到那个哪都给你都叫你下来了，
อ่า
他不给你送到地点。
ทำอ่ะ
嗯，操场的他给你那坐那那给你走到前面的给你搬下来，走些到了。
อ๋อโอ้มีการ
他妈他喊便宜，
ขิงกันด้วย
啊，他喊便宜，哦便宜便宜，他给你送送半路的。
อ่า อันนี้ก็อยู่ตรงบริเวณพิพิธภัณฑ์อยู่นะครับทุกคน
啊，这前面都是的。
这个叫什么美食街呢？
美食街，长安美食街吗？
长南 street food นะครับ美食街แปลว่า street food นะทุกคน คึกคักเชียวตอนนี้เอ่อบ่ายโมงแล้วนะครับทุกคน ผมไปหาอะไรกินก่อน กินอะไรง่ายๆนะ โห แบบว่าตรงนี้จะเป็นแหล่งย่านท่องเที่ยวหมดเลยนะครับ ใกล้ๆก็จะมีพวกวัดพวกอะไรด้วยนะ เดี๋ยวผมหาของกินก่อนนะทุกคน อืม มันจะเป็นร้านที่เป็นล็อกๆแบบนี้นะ ไม่แน่ใจว่าจะมีถนนแบบว่าที่แบบวางแผงลอยแบบสองข้างทางหรือเปล่านะครับ แต่ว่าแบบนี้ก็ได้แหละ แต่ว่าต้องหาก่อนว่าจะกินอะไรดีนะโหร้านนี้คนเยอะมาก คืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ เนี่ย เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรไม่รู้เนี่ย ไม่เคยเห็นนะ แต่ไม่มีที่นั่งเลยนะทุกคน ตรงนี้เหมือนเป็นตลาดสดด้วยนะ แบบคนพื้นที่เขาก็มาเดินมากินข้าวอะไรด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวนะทุกคน อ๋อ เพิ่งสังเกตว่าแท็กซี่เมืองหนานจิงเนี่ยเป็นสีเหลืองนะ โอเค เดี๋ยวผมไปเดินหาของกินก่อนนะว่า จะกินอะไรดี อีกหนึ่งสิ่งที่เขาบอกว่ามาหนานจิงแล้วพลาดไม่ได้เนี่ยก็คือเป็ดหนานจิงครับทุกคน เนี่ย อันนี้เป็นร้านเป็ดนะ คิวยาวมากนะครับ อยู่ที่ปักกิ่งเนี่ยมีเป็ดปักกิ่งใช่ไหม อยู่หนานจิงก็มีเป็ดหนานจิงนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้มาก่อนเหมือนกันครับ เขาบอกว่าจะมีลักษณะที่มันแตกต่างกับเป็ดปักกิ่งนะ มาแล้วต้องลอง แต่ผมเดินผ่านมาหลายๆร้านเนี่ย คือคิวยาวหมดเลยอ่ะ คือมันมีแต่ร้านที่แบบว่าต้องซื้อแล้วมายืนกินนะทุกคน ไม่มีร้านที่นั่งกินเลยอ่ะ
A few moments later.
โอเค ผมมากินร้านนี้แล้วกันนะทุกคน เป็นเมนูเส้นหมดเลยนะครับ那个面条推荐什么面呀？
这是牛肉手擀面。
啊，来来一份吧。啊，
要大份的还是小份的？
要小份的。โอเค คนนั่งกินอยู่ข้างนอกเยอะมากเลยไง ก็เลยแบบ เออ เอาร้านนี้ก็ได้ เพราะว่ามีที่นั่ง เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวนะทุกคน เนื้อเยอะมากนะครับ ราคา สิบสี่หยวนเท่านั้นนะ ผมต้องใส่พริกก่อน เขาคล้ายๆกับพริกเผาอะ แต่ว่ารสชาติจะไม่เผ็ดเท่าพริกเผาบ้านเรานะ ใส่เยอะๆได้ ดูเส้นเขาน่ากินมากครับทุกคน ผมชอบอย่างหนึ่ง เอ่อ ในก๋วยเตี๋ยวจีนเนี่ย หลายพื้นที่เขาจะมีก๋วยเตี๋ยวหลากหลายรสชาตินะ แล้วก็เส้นก็จะไม่เหมือนกันนะ ส่วนใหญ่จะเป็นเส้นทำมือนะครับ อืม เผ็ดอะ ไม่น่าใส่พริกเยอะเลย โห ต้องใส่แบบผักกาดดอง เป็นกิมจิของจีนนะ อืม ดีขึ้น อร่อย 好吧，走了，再见，拜拜。ไป อยากไปหาน้ำอะไรกินสักหน่อยนะครับทุกคน เมื่อกี้กินของคาวไปแล้วไง ต้องมีน้ำหรือว่าของหวานล้างปากบ้าง โอ้ตรงนี้ก็ของกินเยอะนะเนี่ย ก่อนไปที่อื่นเนี่ยเดี๋ยวมาแวะซื้อชานมนะ เมื่อกี้ผมเห็นคนต่อคิวเยอะมากเลยร้านนี้เนี่ย เคยถางเจินจูไหนชานะครับ เป็นชานมไข่มุก ซึ่งผมไม่ได้กินมาประมาณ ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ หยอกหยอกหยอก แต่ปกติไม่ไม่ค่อยกินชานมนะ แต่เมื่อกี้เห็นคนต่อคิวเยอะ ก็เลยลองมาดูนะ ชื่อร้านว่าหยงหมินโฉจั่วนะครับ ผมทำการสั่งในมินิโปรแกรมของ WeChat แล้วนะครับ เดี๋ยวรอคิวได้เลย คือถ้าเกิดใครอาศัยอยู่จีน หรือว่ามีแอป WeChat Alipay เนี่ยนะครับ คุณก็จะใช้ชีวิตสะดวกมากๆเลยนะ เพราะว่าไม่ต้องไปคุยกับพนักงานเลยนะทำอะไรทุกอย่างสั่งอาหาร สั่งน้ำสั่งกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย สั่งสารพัดสิ่งทุกอย่างผ่านมือถือเครื่องเดียวหมดเลยนะครับ ก็ไม่ต้องไปสั่งกับพนักงานเลย啊，不用，就直接喝吧。
直接喝，
对，
帮你搓。
好好，可以。
等一下啊。
啊，这家是连锁店吗？
直营店。
只有在南京吗？
对，
哦，
外地也有，但是不多，南京多一点。
好好，谢谢。啊，ไปก็เป็นร้านแฟรนไชส์ที่มีอยู่ทั่วเอ่อประเทศจีนนะ แต่เขาบอกว่าอยู่หนานจิงอะเยอะกว่า แก้วละเก้าหยวนนะ ถือว่าราคาถูกมากๆนะครับทุกคน ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะได้มารีวิวชานมให้ทุกคนดูนะ อร่อย ไม่ได้กินนานแล้วอะไม่หวานเกินไปด้วย ผมแบบว่าสั่งแบบ original เลยนะ ไม่แบบว่า low sugar หรือว่าเพิ่มน้ำตาลอะไรทั้งสิ้นนะครับ
Meanwhile.
ทุกคนครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเอ่อบ่ายสองสี่สิบห้านะครับ ผมเดินทางมาถึงที่พิพิธภัณฑ์หนานจิงแล้ว ซึ่งเป็นอีกหนึ่ง bucket list ของคนที่ไปเที่ยวหนานจิงเลยนะ แต่ผมคิดว่าเราน่าจะไม่ได้เข้าไปแล้วครับ อ่ะให้ดูจำนวนคนที่มาต่อคิวเข้านะ นี่ โอ้ดูสิครับทุกคน คนเยอะมาก แล้วยังเดินหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะ วันนี้เป็นวันปกตินะครับ ไม่ใช่เทศกาลหรือว่าวันปิดเทอมอะไรนะ แต่ก็ไม่รู้คนมาจากไหนนะครับ ไม่รู้ว่ามาจากไหนกันนะครับ ทุกคน กำลังจะพาทุกคนมาดูวิว กำแพงโบราณของเมืองหนานจิงนะครับ คือเมื่อกี้เนี่ย พิพิธภัณฑ์หนานจิงคนเยอะมาก ทั้งนักเรียนกรุ๊ปทัวร์นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นชาวจีนหมดเลยนะกรุ๊ปทัวร์ ก็เลยแบบเออไม่ได้เข้าไป ที่จริงผมก็ ไม่ได้อินขนาดนั้นด้วยนะครับ คือผมไปพิพิธภัณฑ์มาแทบจะ ทุกเมืองในจีนแล้วนะ เออไม่ใช่ทุกเมืองสิ หลายเมือง พิพิธภัณฑ์ที่เขาว่าดีนักดีหนาอะไรอย่างเงี้ย พอผมไปผมก็ไม่ได้อินนะครับทุกคน คือมันอยู่ที่คนจริงๆนะ แต่ถ้าเกิดใครชอบประวัติศาสตร์ ใครอินกับเรื่องเอ่อพวกนี้เนี่ย ผมว่าก็น่าจะชอบมากๆนะ แต่คนเราก็ชอบไม่เหมือนกันใช่ไหม ผมก็ไม่ใช่สายพิพิธภัณฑ์เนาะ แล้วยิ่งเห็นต่อคิวแบบนั้นอ่ะ ก็เลยไม่รอเลยครับทุกคน แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราพาทุกคนมาดู เอ่อกำแพงโบราณหนานจิงดีกว่า มาดูวิวสวยๆกัน ค่าเข้าห้าหยวนนะ นี่ ต้องข้ามเข้าไป อ๋อ ซื้อตั๋วตรงนี้ อ่า
我们这段能走到哪里？
欢迎光临。
ไป ค่าเข้าก็ห้าหยวนนะยี่สิบห้าบาทนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูแผนที่ก่อน แผนที่ของกำแพงเมืองนะ คือเมืองหนานจิงเนี่ย ความพิเศษคือเขาจะเป็นกำแพงเมืองโบราณเนี่ยล้อมรอบเมืองนะครับ ยาวมากนะ ยาวประมาณสามสิบห้ากิโลเมตรเลยนะเขาเขียนไว้เห็นปะ เนี่ย สามสิบห้าจุด สองหกเจ็ด เนี่ย ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบแปด ปีในการสร้างกำแพงเมืองนะครับทุกคน ตั้งแต่ปีหนึ่งสามหกหก หลายร้อยปีแล้ว เดี๋ยวเริ่มจากตรงไหนดีเอ่ย ตรงนั้นดีกว่า คนเดินไปทางนั้นเยอะกว่า แล้วทะเลสาบที่เห็นคือทะเลสาบ เย่หยาหูนะครับ ก็เป็นทะเลสาบในสวนสาธารณะนะครับ ชิลดีเหมือนกันนะ อากาศก็เย็นนะครับ ประมาณ ยี่สิบ องศานะทุกคน กำแพงเขาจะเป็นแนวแบบว่าตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีอ้อมไปนะ ใช้เวลาสร้าง ยี่สิบ กว่าปี ใช้แรงงานประมาณ สองถึงสามหมื่น คนในการสร้างกำแพงนี้นะครับ ตั้งแต่จักรพรรดิหงอู่อะไรประมาณนั้นนะ เท่าที่อ่านมา ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาจากประตูทางขึ้นเมื่อกี้ได้ประมาณโลกว่าๆแล้วนะ ปัญหาตอนนี้คือ ผมหาทางลงไม่เจอครับ แล้วก็ไม่มีใครอยู่บนกำแพงนี้เลย อ่ะดู มันจะเป็น เอ่อกำแพง ตรงไปแบบนั้นเลยนะ เราก็ไม่รู้ว่าจะไปสิ้นสุดตรงไหน เดินมาโลกว่าก็ไม่มีทางลง แล้วก็ไม่มีคนนะครับ คนที่ขึ้นมาพร้อมผมก็หายไปไหนหมดเราไม่รู้นะ เนี่ยเราก็เดินเรียบกับสวนสาธารณะมาเรื่อยๆนะครับ อ่ะดูดิ ไม่มีคนเลย โหสี่โมงสิบนาทีนะครับ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ ถ้าเดินกลับไปอีกก็ โลกว่าเลย แล้วก็ไม่มีป้อมยามไม่มีอะไรให้ถามด้วยนะตอนนี้ เห็นคนผ่านไปผ่านมาหรือเปล่า ที่จริงแล้วเนี่ยทริปหนานจิงของผมเนี่ยก็ถือว่า complete ไปแล้วนะ เพราะว่าหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ผมอยากจะเดินทางมาที่เมืองหนานจิงเนี่ยก็คือไปชมพิพิธภัณฑ์สังหารหมู่นานกิงด้วยตนเองเนี่ยแหละครับ คือก็เรียนประวัติศาสตร์ ดูหนังเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์สังหารหมู่นานกิงมาเยอะนะ ในที่สุด เราก็เจอทางออกครับ เดินมา น่าจะสองกิโลในเศษๆนะครับทุกคน คือเขาจะมีทางเข้าหลายประตูครับสำหรับกำแพงเมืองโบราณหนานจิงเนี่ย ก็น่าจะมีสักสี่ห้าประตูเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปมันจะเป็นกำแพงล้อมรอบเมืองหนานจิงประมาณสามสิบกิโลนะครับ ถ้าเกิดใครจะมาเนี่ยก็ต้องขึ้นก่อนห้าโมงเย็นนะ ที่ที่ผมจะพาทุกคนไปคือแม่น้ำสายหลักสายหนึ่งของมณฑลเจียงซูนะครับ เรียกว่าฉินหวายเหอนะ เดี๋ยวต้องไปจากนี้หนึ่งกิโล นี่น่าจะไปทางนี้นะครับ ตรงไปเรื่อยๆแล้วจะไปเจอถนนใหญ่แล้วถึงจะเลี้ยวขวานะ ไปกันตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นนะครับ ช่วงเลิกงาน ตอนนี้หิวข้าวมาก ตอนเย็นอ่ะผมอยากกินอาหารไทย ผมพูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ แต่ว่ายังหาไม่เจอนะครับ ร้านที่ถูกใจข้างทางก็จะเต็มไปด้วยตึก ที่มีสถาปัตยกรรมที่ค่อนข้างสวยงามนะ คล้ายๆกับเมืองซูโจวเลยนะครับ แล้วก็จะมีคนท้องถิ่นเขามา ทำอะไรกันไม่รู้เนี่ย มีถือกรงนกด้วย เจียวเจิ้งเฉียวนะครับ สะพานเจียวเจิ้ง โหสวยนะเนี่ย อันนี้คือเขาถือกรงนกทำไมไม่รู้นะ แบบ ทำบุญปล่อยนกหรือเปล่า คลิปนี้ก็น่าจะยาวนะผมว่าตอนแรกผมกะจะแบ่งเป็นสอง อี พี นะครับ คลิปทริปหนานจิงเนี่ย แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆละ น่าจะเอ่อชมกันยาวๆไปเลยแล้วกัน เดินทางกันต่อครับ ขับตรงไปเรื่อยๆเนี่ย น่าจะไปทะลุกับถนนใหญ่นะครับ เนี่ยก็จะแบบว่าผ่านเขตชุมชน ของเอ่อชาวหนานจิงนะ อันนี้ น่าจะเป็นย่านที่เรียกว่าฉินหวายนะครับ ใกล้ๆกับ แม่น้ำฉินหวาย โอ้ยมีร้านข้างทางเยอะไปหมดเลย ผมว่าผมน่าจะถึงแล้วแหละทุกคน นี่แหละ เหมือนเป็นแนวแนวสตรีทฟู้ดถนนคนเดินด้วยนะครับ แล้วคนก็เยอะมากๆด้วยเนี่ย จอดรถแบบนี้เนี่ยจอดตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าก็จอดให้เป็นที่เป็นทางหน่อย ไม่จำเป็นต้องเอาไปคืนที่เดิมนะครับ โอเค อ้าวไปเดี๋ยวเราไป เดินดูกันสักแป๊บหนึ่ง แล้วค่อยไปหาข้าวกินนะ โห คนเยอะนะครับทุกคน เยอะแบบว่า ต่างจากถนนคนเดินที่ผมไปมาเมื่อวานมากเลยอ่ะ ดูสิ แล้วก็จะมีร้านค้า ร้านอะไรเต็มไปหมดเลยนะ ตรงนี้มีโรงงิ้วด้วยนะครับ ฉินหวายชี่เยี่ยนหลี่ อ่า มีการแสดงงิ้วด้วย คนคึกคักกว่าย่านชินเจียโขที่ผมไปมาเมื่อวานอีกนะ ย่านชินเจียโขเมื่อวานอารมณ์แบบมีแต่วัยรุ่นคนพื้นที่นะ อยู่นี่ให้ความรู้สึกว่านักท่องเที่ยวจะเยอะกว่านะครับ ดูร้านก็ เป็นแบบว่า ร้านที่แบบเรียกนักท่องเที่ยวอ่ะ ร้านสวยๆงามๆอย่างเงี้ย แต่ราคาก็อาจจะสูงหน่อย ตรงนั้นเหมือนมีสะพานให้ถ่ายรูปกับวิวแม่น้ำฉินหวายนะครับ อันนี้น่าจะเป็นจุดที่คนมาถ่ายรูปเยอะนะครับ เจียงซูเนี่ยเขาจะมี เอ่อความโดดเด่นเรื่อง วิวอะไรแบบนี้มากนะ คือเป็นวิวเอ่อคลองวิวแม่น้ำแล้วสองข้างทางจะเต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมที่เป็นแนวโบราณอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ย เห็นปะ ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็มีกิจกรรมให้เราล่องเรือด้วยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสี่ร้อย บาทต่อคนนะ ก็ถือว่าแพงนะ อ่ะ ข้างๆก็จะมีร้านอาหารด้วย เห็นปะ ชมวิวแม่น้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเป็นวิวแบบนี้นะทุกคน ผมแนะนำว่าซูโจวน่าจะดีกว่า ซูโจวเนี่ยเขาจะมี ถนนอะไร ถนนถางชาน นะครับ แล้วก็ผิงเจียงโรดนะครับ ก็จะเป็นวิวลักษณะแบบนี้แหละ แต่ผมว่ามันจะให้อารมณ์ของความเป็น โบราณมากกว่าที่นี่นะครับ อันนี้เขาจะเป็นแผนที่บริเวณตรงนี้นะครับ ทุกคน ก็จะอยู่ตรงบริเวณกับวัดฝูจื่อเมี่ยวนะครับ เป็นวัดหงจือนะ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ ที่สุดแห่งหนึ่งของหนานจิงนะครับ โหใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยบริเวณตรงนี้เนี่ย คือถ้าเกิดใครมาเที่ยวหนานจิง แล้วก็มาเดินที่ฉินหวายสตรีทตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปวัดฝูจื่อเมี่ยวนะ คือเขาจะดังเรื่องเกี่ยวกับการขอพรด้านการศึกษาอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาเคยเป็นแหล่งศูนย์กลางทางการศึกษาของประเทศจีนนะครับ คุณลุงฝรั่งเขาแบบว่าแต่งตัวเป็นองค์ชายนะครับทุกคน แล้วคนจีนมาขอถ่ายรูปเต็มเลยนะ คือมันคนเยอะมากครับทุกคน เยอะจนแบบว่าผมเวียนหัว แต่ที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ย เอาจริงมันถือว่ายังไม่เยอะถึงที่สุดนะครับ เยอะพอประมาณนะ ผมว่าถ้าวันสุดสัปดาห์เนี่ยน่าจะเยอะกว่านี้มากๆนะครับ อ่า สถานีต่อไปผมจะไปหาอาหารไทยกินแล้วครับทุกคน คืออยากอาหารไทยมากนะ ไม่ได้กลับไทยมา กินแต่อาหารจีนทุกวันก็ไม่ไหวครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมมาตามหาร้านอาหารไทยอยู่ย่านที่มีชื่อว่าหลงเหยียนต้าเต้านะ เป็นย่านที่อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยประเภท แบบเภสัชอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยมันจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งแหล่งของกินนะครับ ใหญ่มาก ก็คือลงสถานีหลงเหยียนต้าเต้าสายสี่นะครับ ห่างจากสถานีโรงแรมผมประมาณห้าป้ายนะครับ อันนี้เป็นร้านอาหารไทยที่น้องคนไทยที่เรียนอยู่หนานจิงเนี่ยแนะนำมานะ พอดีผมโพสต์ ไอ จี Story ใช่ไหมล่ะ อย่างที่บอกไปในตอนแรก น้องเขาเลยทักมาเลยถามเขาว่ามีร้านอาหารไทยแนะนำไหมนะครับ ก็เลยมาตามรอย น่าจะอยู่ในซอยนี้นะครับ เอ่อชื่อร้านว่าไทลี่สักอย่าง โหแต่อันนี้ของกินเยอะมากทุกคน เป็น feel แบบว่า ตลาดนัดนะครับ แล้วคนที่มาเดินส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่นเด็กมหาวิทยาลัยประมาณนี้นะ ร้านอยู่ข้างหน้านี่เอง เป็นตัวหนังสือภาษาไทยเด่นมากนะครับ ไปเราเดินไปกัน ไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือเปล่านะครับ นี่ครับทุกคน สวัสดีค่ะประเทศไทย ไทยโยนข้าวข้าวแกงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นคนไทยทำหรือเปล่านะ แต่ดูจากชื่อร้านน่าจะเป็นคนจีนนะครับ
จริงๆแล้วคลิปรีวิวร้านอาหารไทยร้านนี้เนี่ยผมทำคลิปแยกไว้อีกคลิปหนึ่งซึ่งก็ลงไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ
โอ้ เราลองกันดีกว่า
ทุกคนย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ
ดูดิทุกคนมี เมนูเป็นภาษาไทยเยอะเลยนะ แต่ว่าคำว่าโจ๊กที่เขียนผิดนะทำไมเป็นเมนูโจ๊กไม่รู้นะครับ เมนูโจ๊กโก ผมดูจากรูปแล้วน่าจะอร่อยนะกะเพราอ่ะ ไม่รู้ว่าจะตรงปกหรือเปล่านะครับ ชมวิว วัยรุ่นหนานจิงเดินผ่านไปผ่านมานะครับ อันนี้เป็นกะเพราไก่ของเรานะครับ ทุกคนกะเพราไก่ไข่ดาว แล้วก็มีซุปให้ด้วยนะ แล้วก็มีแตงให้ สามแผ่นนะครับ เดี๋ยวผมต้องลอง แบบว่า คนๆดูสิ มันน่าอร่อยนะเนี่ย โอ้ยไข่ดาวไม่สุก ของโปรดเลย อืม ผ่าน อันนี้ ผ่านเลย อร่อย แต่รสชาติไม่จัดจ้าน เท่าที่ผมชอบนะ หมายถึงว่าผมเป็นคนชอบกินรสจัดไง อืม อร่อยมากทุกคน โห คือเป็นพ่อครัวแม่ครัวคนจีนนะครับ ไม่มีคนไทยทำนะ เขาน่าจะไปเรียนมาผมว่า น้ำซุปก็เป็นน้ำซุปแบบต้มยำนะ
哎，你这个是不是大疆啊？
是的，
就我刚看是不是 A 升四啊？
没有，是是是五的，是
新出来那个五啊？
最新出来的。
哦，
对，
那没什么变化吧？
呃，一点点吧。它外
哎，
啊，
你这个中文很标准，你自己自学的，
我从那个十六岁就开始学，是，
那应该也会说英文吧？
哦，英文也会，
因为我觉得好像泰国人会把英文说成当成第二个语言吧。
呃，也不算吧。
想去看，
想去。你你你们是在这边学习吗？
在对学生。
学生是哪个学校的？
南京医科大学。
南京医科大学，你呢？
我是南京师范的。
哦，南京师范大学。
我扫你。
你叫什么名字？
我等下打给你。
และในระหว่างที่ผมกำลังนั่งคุยกับน้องๆเขาเนี่ย อยู่ดีๆก็มีผู้หญิงชาวจีนสองคนครับ เดินเข้ามาทักผมเป็นภาษาไทยครับ ตอนแรกผมก็งงนะ นึกว่าเป็นคนไทยครับ แต่มาทราบภายหลังก็คือเป็นหลี่ลี่และเป่าเปาครับ จากคลิปที่ทุกคนเพิ่งเคยดูไปเมื่อประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ ใครยังไม่ดูก็ไปดูกันต่อได้นะครับ สนุกมากๆ
汉语的名字翻译过来，就这个意思。
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> คนคนไทยอ่ะ อร่อยมากครับ
我看你在拍 vlog，
哦，对对对，
是发到小红书还是抖音上呀？
啊、油管，
啊，
油管，
油管儿
对，
是有
YouTube 是吗？
啊，对对对对对，
哦
哦，
哦，那中国的账号没有吗？
我中国账号没有，还没还没注册。对，
抖音啊？我是不是？
刷到过你是吗？
但是抖音上没有吗？
抖音上没。
哪里人啊？คนจังหวัดคนมาที่ไหน
อ่าคุณคุณมาจากที่ไหน
อ๋อคนมาจากที่ไหน
มาจากที่ประเทศไทย
ประเทศไทยไหน
และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้รู้จักกับเป่าเปาและหลี่ลี่เจ้าของร้านอาหารไทยไทยโยนข้าวที่มาของคลิปสุดฮาคลิปนี้ครับ ซึ่งหลังจากที่เขามาทักผมเนี่ยก็มานั่งคุยเป็นเพื่อนผมอยู่นานสองนานเลยนะ ผมจำได้ว่าตั้งแต่สองทุ่มจนถึงสี่ทุ่มครึ่งจนร้านเขาปิดนะครับ ซึ่งเขาก็มานั่งคุยแล้วก็เล่าให้ฟังว่าทำไมถึงได้มาเปิดร้านอาหารแห่งนี้ ทำไมถึงชอบภาษาไทย ทำไมถึงชอบอาหารไทยนะครับ ก็สนุกมากๆ แล้วเขาก็พยายามพูดภาษาไทยกับผมด้วยนะ คือน่ารักกันมากๆครับ แล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมกับลีลี่เนี่ยแล้วก็เป่าเปาเนี่ยก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะครับ ก็ยังติดต่อกันอยู่เรื่อยๆ ก็ถ้าเกิดใครตาม ไอ จี ผมเนี่ยก็จะเห็นว่าเป่าเปาลีลี่เนี่ยก็มาโผล่อยู่บ่อยๆนะครับ
非常就是泰文的，泰国的吗？泰国的。